สวัสดีครับ แต่ก่อนวันนี้มารีวิวเข็มขัดครับ แต่ก่อนผมไปซื้อเข็มขัดเส้นนี้มาครับ คือผมก็ไม่รู้จักหรอกนะยี่ห้ออะไร ผมอ่านว่าบุกี้แล้วกันนะครับ ซึ่งผมซื้อจากแถวแยกบางนาครับ ราคาก็น่าจะเป็นหลักร้อยครับ ผมก็คิดว่า มันดีตรงที่ว่าเวลาเราใส่เนี่ยนะครับ ไม่ต้องเจาะรูเข็มขัดครับ จะเป็นระบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็ไป แต่ข้อเสียของมันก็คือมันไม่มีห่วงตรงนี้ครับ สายมันก็เลยห้อย นะครับห้อยอย่างนี้แต่ถ้าเกิดอยู่ข้างในก็ ถ้ามันถึงรูตรงนี้อ่ะก็ โอเคแต่ถ้าไม่ถึงก็ลำบาก ทีนี้ผมไปเจอเส้นนี้ครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูครับ31 บาทครับ ซื้อจากร้าน Mr. DIY นะครับ มันก็คล้ายๆกัน แต่ข้อดีก็คือว่า มันอย่างนี้ครับ คือมัน เดี๋ยวผมต้องแกะก่อนนะ เห็นไหมครับ มีห่วงครับ ไอ้เส้นเนี่ยผมถามคนขายแล้วบอกว่ามีแบบนี้ไหมเขาบอกไม่มีครับ น่าเสียดาย แต่พอเห็นอย่างนี้แล้วนะ จริงๆแล้วอาจจะไปหาผ้าอย่างนี้หรือไปหายางยืด อ๋อนี่เป็นยางยืดมาใส่เส้นนี้ก็ได้ แต่จะหาสีเดียวกันได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่นี้เขามีให้ครับ แล้วเส้นน่ะ31 เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมลอง อันนี้คือยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ ยังไม่ได้เทสเลยนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เราต้องเอาอันนี้ออกใช่ไหมครับ คนบอกว่าถามว่าไม่มีพุงนี่เขมวพุงหรือเปล่าเขมวครับ <laughs> นี่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่า วันนี้ใส่เส้นนี้เลยแหละ ใส่ไปทำงานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ใส่ไปอย่างนี้ อ๋อ มันเข้าไปอย่างนี้เลยครับ ได้ไงต่อล่ะ กดเหรอ หรือว่ายังไง ใส่ไม่เป็นนะครับ สรุปก็คือเส้นนั้นน่ะใส่ง่ายกว่าแน่นอน แต่อันนี้ก็ อยากรู้ว่าตรงนี้เขามีไว้ทำไมอ่ะ ก็ ไปกันใหญ่แล้วครับ เดี๋ยว คืออะไรยังไงไม่เข้าใจนะครับ เอาไงดี ตรงนี้มันเหมือนมี ให้ล็อกสงสัยใส่เข้าไปในรูนี้แน่เลย เอานี้ก่อน เมื่อกี้ตอนแรกเป็นยังไงจำไม่ได้ละ ดูนะครับ ใส่เข้าไปบริเวณนี้ให้มันล็อก ผิดข้างมา ต้องอย่างนี้ ก็ ไม่รู้วิธีใส่ครับ เมื่อกี้เหมือนตอนแรกมันเข้าง่ายกว่านี้นะ อ๋อรู้ละ เมื่อกี้ไม่มีตรงนี้มาขวาง เนี่ยเมื่อกี้ไม่มีตรงนี้ ตึงไป มีเป็น2ล็อกด้วยครับดูดิ แปลกดีครับ31 บาทเองนะครับ ไม่มีมาขวาง ตอนนี้เข้าไป คือถ้าไม่คิดมากก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยจบแล้ว ก็จบแล้วครับแค่นี้เอง ก็ได้เข็มขัดใส่เท่ๆไปทำงานแล้วนะครับปกติผมไม่ได้เอาเสื้อใส่เข้าในกางเกงหรอกนะครับ ลองใส่ให้ดู โอเคนะครับ31 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าใส่สัก10 ครั้ง ก็ครั้งละ3 บาท 1 สตางค์ก็คุ้มแล้วนะครับเอ๊ะไม่ใช่ดิ31เออใช่นะครับ ทีนี้ก็ได้เข็มขัดเท่ๆนะครับใส่ไปทำงานหรือใส่ไปไหนก็ได้นะครับอาจจะยังไม่ค่อยคล่อง นี่ถอดง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ลองใหม่ดิ เนี่ยดันเข้าไปมันก็แน่น แต่ดึงก็ออกเลยนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะ ไม่รู้ว่าใส่ยังไงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องลองดูครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามคลิปนี้ครับสวัสดีครับ